อันนี้คือเขามาหาหนูบ่อยจนจนทำให้หนูรู้สึกว่า
อืม
สามวันเนี่ยนานมากๆที่ไม่ได้เจออย่างเงี้ย
อือฮึ <chuckles> อ้าว เขินเองเลยอะ <laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยว
ความรักสมหวัง
ใช่ ก็มัน มันคงเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหนึ่งด้วยแหละว่า
อา
คือคนที่เราชอบเนี่ยเขาชอบอะไร
อืม
เราไปอยู่ตามเขา เราชอบเหมือนเขา อย่างเงี้ย มันก็จะแบบทำให้แบบ
อืม
ส เอ่อ สมหวังเร็วขึ้นนะครับ
เออ ๆ ตอนนี้ก็
ค่ะ
happy เนาะความรัก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เข้าปีที่เท่าไรคะ
จะเข้าสองป
ใช่
ี
อาเป็นยังไงบ้างคะ
ๆ ๆ
สอง ปีที่ผ่านมา
ก็ ก็มี เราจะรู้สึกว่ายิ่งคบยิ่งราบรื่น
อืม
นะครับ เพราะว่าตลอดเวลาที่เจอกันมาแบบทุกวัน อย่างเงี้ย เราจะมีการเจอกันแล้วปรับ เอ่อ ความเข้าใจกัน
อืม
อันไหนไม่เข้าใจกันเราจะค่อย ๆ ศึกษา
อืม
เราจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเนี่ย ทั้ง สอง คนเนี้ยทุกวัน
ค่ะ
ตลอด สองปีมาเลย
ค่ะ
อืมดูเป็นคู่หนุน
ค่ะ
อะไรอย่างงี้เหรอคะ หนุนกันและกัน
จริง
เออ
ครับเป็นคู่
ก็ด้วย
เป็นคู่หนุนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
คือไปไหนแล้วคน คนรู้สึกว่าอยากมองมากขึ้นกว่าเดิมอะ
อ๋อ
เออ บาง คือแบบสมมุติว่านะ ไปเดินตลาดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วร้านนี้แม่ค้ารู้จักอ๊อฟ อีกร้านหนึ่งแม่ค้าไม่รู้จักอ๊อฟ
อา
แต่รู้จักย่า
ย่าเออ
คือมันก็เสริมกันอะ
ค่ะ
ไปปุ๊บอ้าว
อา
กลายเป็นรู้จักกันทั้งตลาดเนี่ยครับ แล้ว
ค่ะ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าใช้ได้กับทุกเรื่อง
ค่ะ
อืม
เออ แสดงว่าเป็นคู่หนึ่งที่ความรัก happy มาก ๆ เลยเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ happy ค่ะ happy ขั้นก็ก็ถือว่ามากนะคะ <laughs> เพราะว่า
เออ ๆ
เรามีการปรับกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันรู้สึกว่าอ๋อเราเริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะยืนอยู่ตรงกลางตรงไหนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีอะไรก็เวลาทะเลาะกันหรือเวลาที่ผิดใจกันน่ะก็จะเปิดใจคุยกันมากขึ้น
อืม อืม เออ เวลาที่ได้เจอกันนี่บ่อยแค่ไหนอะคะ?
บ่อยมากค่ะ
บ่อยครับบ่อย คือผมก็พยายามจะให้บ่อยด้วย
อา อา
นะครับ เพราะว่านิสัยเราเป็นคนทุ่มเทอะ
อืม
เรา เรามีคนรักแล้ว เราจะไม่รู้สึกว่าอยากจะ ไม่ ไม่ได้อยากห่างเขาอะ
อืม
เขาเองก็เหมือนกันว่าไม่อยากจะห่างเรา
อา
เพราะว่า
อา
เขาจะบ่นบ่อยมากว่าคิดถึงคิดถึง
อืม
คิดถึง คิดถึง เราก็ทำไงได้
<laughs>
ต้องไปหา อะไรอย่างเงี้ย เออ ไปกินข้าวที่บ้าน
อา อา
ค่ะ
บ่อยครับ
อา
แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำคลิปด้วยกันด้วยค่ะช่อง
ยังไง อา
เอ วาย Channel ตอนนี้กระแสคนดูก็แบบชอบคู่เรามากๆในใน YouTube ช่องนี้ค่ะคนตามแบบ
อืม ๆ ๆ อา
ห้าหมื่น ซับแล้วก็
อา
ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามค่ะ
อาอา เคลียร์เรื่องความคิดถึงกันค่ะ มันคิดถึงยังไงคะย่า
<laughs> มันก็เหมือนเขามาหาเราบ่อยจนสร้างความเคยชินให้เราอะค่ะพอพอห่างกันสองวันหรือสามวันอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่านานมากๆก็เลย
อืม อืม
แบบเฮ้ยมันมันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะคิดถึงบ่อยหน่อย <chuckles>
อืม แสดงว่าเรานี่ติดพี่อ๊อฟเหมือนกัน
ก็น่าจะติดนะคะเพราะว่าเขาทำให้เราติดเขาแบบว่ามาหาบ่อยอะคือปกติแต่ก่อนนะช่วงที่แบบแต่ก่อนอะยังตอนยังไม่มีเขาเข้ามาสมมุติเรามีแฟนเงี้ยเราก็แบบไม่เจอก็ไม่เป็นไรเป็นเดือนเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขามาหาหนูบ่อยจนจนทำให้หนูรู้สึกว่าสามวันเนี่ยนานมากๆที่ไม่
อา อา อืมๆ เออเออ อืม
อือฮึ
ได้เจออย่างเงี้ย <laughs>
<chuckles> อ้าว เขินเองเลยอะ <laughs>
เอาเดี๋ยว
อา แล้วถ้าคิดถึงเรานี่คือต้องมาหาบ่อยแค่ไหนอะคะ?
ก็ถ้าเกิดไม่ คือไม่ต้องบอกเขาอะนะคะคือเวลาที่หนูจะไม่เคยบอกว่ามาหาหน่อย
อืม เออ
มาหาหน่อยเงี้ย จะไม่ จะไม่เคย จะมีแต่แบบบอกว่าคิดถึงเฉยๆ ถ้าเขาว่างเขาก็จะรีบมาเองตลอด
อา อาแต่สามวันนี้คือไม่ไหวแล้วถ้าสามวัน
ค่ะ ถ้าสามวันก็เริ่มรู้สึกว่านานเป็นอาทิตย์
อา
เหมือนเป็นอาทิตย์ เหมือนเป็นสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อา
เขาก็เหมือนกัน
อา
<chuckles>
อ้าวเหรอ
เขาเขาบ่นคิดถึงเราบ้างไหมคะ
ก็บ่นค่ะคือถ้าทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อา
เขาไปทำงานมา สองสาม วันติดกัน แล้วหนูก็อยากให้เขาพักผ่อนไง
อืม
แต่เขาก็ขับรถมาหาเราตั้งไกลอย่างเงี้ยก็มีบอกว่าทำงานเหนื่อยๆอยากเห็นหน้า
อืม อา
เออ
<chuckles>
เป็นไงครับพี่กอล์ฟพี่อ๊อฟขามันเป็นแรงใจหรือว่าไงคะ
<chuckles> มัน มันก็เป็นเรื่องจริงอะครับ ผมรู้สึกว่าบ้านย่ากับตัวย่าเนี่ยเป็นที่ที่ผมพักผ่อนและมีความสุขที่สุดในตอนนี้
อา อืมๆ
คือทำงานมาเหนื่อยจริงๆ อดนอนมาอะไรเงี้ย
อืมๆ
รู้สึกอย่างแรกเลยคืออยากเห็นหน้าเขา อยากไปนอนดูทีวีด้วยกัน
อืม
เออกินข้าว
อืม
เขากับแม่ไปทำอาหารให้เรากินอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เราหายเหนื่อยได้
อืม เออวันหนึ่งรู้สึกไงบ้างคะที่แบบคนที่เราตามจีบแบบมาบอกคิดถึงเราอยากให้เราไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เรารู้สึกดีมากขึ้นนะครับ
อืม
มันก็รู้สึกว่า เออ มันก็สมอย่างที่เราคิดเอาไว้จริงๆอะ
อืม
เพราะว่าในตอนที่จีบตัวเราเป็นฝ่ายคิดถึงเขามาก
เออ
เราก็เลยแบบไปหาบ่อยอะไรบ่อย
อื
<chuckles>
มๆๆ
แต่พอ พอช่วงที่เราคบกันแล้วเนี่ยเขาเป็นฝ่ายบอกคิดถึงเรามากอะมันยิ่งรู้สึกดี
อืม อา
เรายิ่งมีกำลังใจจะไปหา
อา
เพราะว่าบ้านไกลกันมาก
เออ เออ แสดงว่าสุกงอมแล้วเหมือนกันแล้วนะคะกับความรัก
อืม
ค่ะ
ใช่
อาเป็นไงวางแผนอนาคตยังไงบ้างทีนี้
ก็อนาคตเนี่ยครับ ก็คือความแน่นอนก็คือว่า สี่ห้า ปี
อืม
น้องก็น่าจะผ่อนบ้านหมดพอดี
เออ
ไอ้เราก็ด้วย แล้วเราก็เกือบ สี่สิบ พอดี
เออ
คิดว่าเกิน สี่สิบ ไปแล้ว ผมก็คงจะไฟอ่อนลง
อืม อาๆๆๆ
ไปกว่านี้แล้วล่ะฮะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าสี่ห้าปีมีลุ้น
จะ ก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเลย
ค่ะก็ถ้าถ้าอนาคตข้างหน้าเรารักกันอยู่แบบนี้ สี่ห้า ปี
อา
ค่ะ
แสดงว่าเราก็พร้อมคิดว่าน่าจะพร้อมในช่วงนั้นเหมือนกันสำหรับย่า
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยวางแผนอนาคตตัวเองมาตลอด
เออ
ว่าแบบอายุเท่านี้อยากได้อันนี้ อายุเท่านี้อยากได้บ้านได้รถ เราก็โอเคแล้ว
อืมได้หมดแล้วอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเราก็อยากทำงานต่อไปเยอะๆอีกสัก
อืม
ห้าหก ปี สี่ห้า ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่พอดี
อืม
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ใช่ น่าจะเป็นช่วงที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความสบายใจในชีวิต
อืม ค่ะอืม
พร้อมกันประมาณนี้ฮะ
อา จากคู่เล่นๆเนาะกลายเป็นคู่จริงเนาะ
เล่นๆอะไรล่ะ
จริงๆก็ไม่ได้เล่น
ผมจริงมานานแล้ว
อ๋ออ๋อจริงมานานแล้วเหรอ
ผมจริงมาแต่แรกเลยเออ
อ๋อเหรอ <chuckles>
<chuckles>
อาๆไปเห็นน้องเซ็กซี่บ่อยช่วงนี้
ครับ
เป็นไงบ้างเอาเอาเอาตัวย่าก่อน
หนู หนูเริ่มรู้สึกว่าหนูชอบค่ะ เพราะว่ามัน
อา
มันไม่ได้โป๊เกินไปจากที่เราอะเป็นคนไม่กล้าเปิดอะไรเลยแขนตุ๊กตาอย่างเงี้ยตลอดแบบกลัวแขนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่คือพอเราได้เริ่มแต่งลองแต่งหลายๆลุคอะ
อืม
เราก็เริ่มรู้สึกว่า เราชอบ
อืม
ในทางนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้โป๊ไปมากกว่านี้แล้ว อันนี้คือน่าจะที่สุดแล้วแหละ
อืมๆๆ
คือเราได้มีโอกาสลงหนังสือพิมพ์ก็เลยคิดว่า
อืม
ลองแบบอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูว้าวบ้าง แล้ว เอฟ ซีจะว่ายังไง
อืมๆ
คือลองกระแสลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ปรากฏว่า
มๆ
เอฟ ซี ชอบ คนดูชอบมากในลุคนี้
อืม
คือไม่โป๊ไม่เยอะไม่มากไม่น้อยเกินไปค่ะ
อา ส่วนตัวก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบเรื่องของเซกซี อะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยไหมคะ?
คือชอบดูค่ะ ชอบดูพี่ใบเตยมากชอบแบบ
อืม เออ
เฮ้ย ทำไมพี่เขาถ่ายสวย หุ่นเขาสวยอย่างเงี้ย แต่เรายังไม่ได้ไงตอนนั้นน่ะ
อือๆๆ อา
ทีนี้พอสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่า
ๆ ๆ
เออ รูปร่างเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้ว ก็เลยลองดูค่ะ
อืม
ก็ได้ประมาณนี้จริง ๆ
ถ้าสำหรับเรา เราคิดว่าเซตนี้ที่ออกมานี่คือแซ่บระดับไหนคะสำหรับเรา?
สำหรับตัวหนูนะคะคือถ้า
อืม
level หนูคือ คือสุดแล้วอะ
สุดแล้ว
ใช่ แต่ แต่ถ้าแบบคนอื่นอาจจะว่า เอ้ย ทำไมไม่ ทูพีซ อะไรอย่างเงี้ย หนูว่าหนูได้เท่านี้จริงๆค่ะ
อา อา ๆ แต่ feedback มันก็ดีเหมือนกันนะคะ
ดีค่ะ เพราะว่าด้วยภาพด้วยแสงด้วยต้องขอบคุณพี่ช่างภาพด้วยขอบคุณ อ่า เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเลยที่แบบเนรมิตหนูเป็น
อืม
เป็นอีกคนนึงเลย คือเราไม่เคยแต่งแล้วเราก็ชอบลุคนี้มาก
อืม เห็นว่ามีการลดน้ำหนัก หนักพอสมควรเลยเหมือนกัน
ไม่ ไม่เยอะค่ะ ประมาณ สอง สองกิโล
เออ
ค่ะ
พอมันลดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ อะ สักครั้งหนึ่ง อะไรอย่างงี้เหรอ?
สักครั้งหนึ่งจริงๆ
อืม เป็นยังไงบ้างคะพี่อ๊อฟคะ?
ครับ ผมอะยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนไม่เคยขี้หึงเลยอะ
เออ
ตั้งแต่เกิดมาเลยนะฮะ
<chuckles>
ใจนิ่งมาตลอด เพราะว่าแบบเราเราเคยมีแฟนมาก่อนนะแต่แฟนแต่เราไม่เคยมีมีความแบบหึงหรือหวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมๆ
จนมาเจอน้องย่าเนี่ยฮะน้องย่าก็ชอบแบบแหย่แหย่เราบ่อยอะ
อืม อืม ๆ
ขู่ผมบ่อยว่าอ่ะเดี๋ยวจะไปพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องแบบเออผู้ชายมีคนมีคนมาจีบ
อา
มีคนมาเม้น
อืม อืม
ผมก็เฉยเฉยเฉยๆ
เฉยๆอืม
ทีนี้พอพูดเรื่องการแต่งตัวเออมีงานนะลุงอะไรเงี้ยเรียกลุงใช่ไหมมีงานนะลุงเขาจะให้ไปถ่ายชุดว่ายน้ำอ๋อเหรอเฉยเฉยๆ
อืม อืม
ไอ้ตอนที่กำลังคิดแผนหรือว่าจะไปถ่ายกันเนี่ยก็ก็คิดว่าอ๋อศิลปะนี่
อะฮะ
มันก็คืองานศิลปะนั่นแหละเออมันก็เป็นงานด้วยไม่คิดอะไร
อา ไม่คิดอะไร อืม
แต่พอภาพมันลงเข้าจริง ๆ แล้ว แล้วมีคอมเมนต์นะอะไรเงี้ย
อืม อา
ผมลองไปอ่านดูปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> เออใจมันเริ่มแปรเปลี่ยนนะ
อื ม
มันเริ่มแบบร้อนๆในบางเม้นต์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
<chuckles> อาๆๆ บอกไม่ถูกว่ามันมัน
เออ
มัน มันรู้สึกยังไง
มัน
อย่างเงี้ยเหรอ?
มันเริ่มรู้สึกว่าอ๋อนี่เหรอเขาเรียกว่าหวงอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อา
เช่น พอมีผู้หญิงมาว้าวใช่ไหม
อืม
เออ ก็งั้นงั้นคิดเหมือนเมื่อก่อน
อือๆ ๆ
แต่พอเห็นผู้ชายว้าวมากเอ้ยอะไรของแกนักหนาวะอะไรเงี้ย
อาๆ ๆๆเออ
มันเริ่มมันเริ่มคิดครับว่าแบบเฮ้ยไม่อยากให้เขาดูอะไรเงี้ยนี่คือแค่ในใจนะเฮ้ยดูแวบๆก็พอแล้วอย่าซูมนะเว้ยอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
<laughs> คงคิดอย่างเงี้ยในใจอะนะอย่าซูมนะเว้ย
เออๆ ๆ ๆ ๆๆ เออ ๆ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 
<laughs> ครับก็เลยคิดก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเราหึงน้องเขาแล้วล่ะจริง
อา
ๆ
รู้สึกว่าภาพที่ออกมา รู้สึกว่ามันมากเกินไป หรือว่าหนักยังไงบ้างไหมคะสำหรับตัวเรา?
จริง ๆ จากประสบการณ์เนี่ยนะครับว่าเอ่อเห็นเอ่อดาราหรือว่าสาวๆแต่งชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
อืม อา อืม
เต็มสิบเนี่ยเขาก็โป๊แค่ระดับเจ็ดนะ ไม่ได้แบบโป๊มากมายอะไรนะอืม
อา เออ
แต่เราอะหวงเยอะเลยอะ <chuckles>
อา แสดงว่าอ่าความโป๊ความเซ็กซี่คือระดับเจ็ดแต่ว่าแบบความสวยของรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือสิบเลยเหมือนกัน
โอ้แน่นอนครับ
อา
เขาเขาเป็นคนที่สมส่วนน่ะ
อา
ครับผมแล้วยิ่งไปเจอชุดแบบอย่างเงี้ยมันมันเข้าล็อกเป๊ะโป๊ะมากเลย
อืม อา อาต้องเตือนไหมคะแบบนี้
ต้องเตือนไหมเหรอ
แบบอนาคตแบบถ้าเห็นเราเห็นแบบคอมมงคอมเมนต์แล้วแบบว่าอืมอย่าถ่ายอีกนะหรืออะไรอย่างงี้
ผมผมว่ามันจะเป็นพัฒนาการในความในเราเองมากกว่าแบบเออรอบหน้าก็จะมีมีภูมิต้านทานที่ดีกว่านี้อ่าถ้ามีมาอีกสมมติมันเอ้าเป็นงานใครจะไปห้ามได้
อา อ้าวเหรอ อืม อา
ใช่
ภูมิต้านทานให้ตัวเองมากกว่าเอออ่านแล้วก็จะเฉยๆให้มากขึ้นนะฮะ
อา อืมจริงๆต้องขอเขาก่อนไหมคะ
ก็บอกค่ะบอก
อา
แต่ว่าคือถามว่าขอเลยไหม อย่างเงี้ย ก็
อืม
มันเป็นการบอกกันมากกว่าแล้วก็คือหนูอะจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะมันไม่ได้โป๊ คือเรารู้ลิมิตของเรา
อา
เราก็ไม่กล้าโป๊เยอะอยู่แล้ว
อาพอเขามาขอใช่เราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับตอนนั้นชิลมากเลยนะ
เออ เออถ้ากลับกันมันก็จะมีผู้ที่แบบหื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
มีหนูมีแบบ
เออ
อะ ส่งรูปมาเลย อย่างเงี้ยก็มี
เออ
ใช่ค่ะ มีแบบ ค เอ่อ ส่งมาให้ดู
ฮะ
ของตัวเอง
เออของลับของลับของเขาอะไรอย่างงี้
เออหนูยังไม่ให้ดู
ไม่เห็นบอกเลย
อ๋อเหรอ
<chuckles> ไม่กล้าบอก <chuckles>
เออ
จริงเหรอ
อืม
อะว่ายังไงบ้าง มันมีเหตุการณ์อย่างงี้เกิดขึ้น
<laughs>
โอ้โห
ไม่รู้
อา
ผมไม่คิดว่าจะเจอกับคนใกล้ตัว
เออ
เออ มันก็ยิ่งรู้สึกนะครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
เออ
ทำไมบางบางบางทีสังคมไทยมันแย่อย่างเงี้ย
เป็นห่วงแหละ อืม
นะครับในในกลุ่มที่เป็นแบบ
อืมๆ
กลุ่มนักเลงคีย์บอร์ดหรือว่ากลุ่มที่แบบไม่มีตัวตน
อืม
มีตัวตนอยู่แล้วแต่มาสร้างแอค
อืม
แอคปลอมอะไรในเนี้ยผมแบบไม่อยากให้มีในประเทศไทยเลยจริงๆ
อืม
อืม
เออมันมันสร้างความเดือดร้อนทางใจนะ
อืม อืม
ให้กับคนคนในคนที่อยู่บนแสงไฟอะฮะอืม
อา อืม
ค่ะ
ไม่อยากให้มี
อา
อยากให้สังคมไทยกลับมาเหมือนเมื่อก่อนที่แบบให้เกียรติกันนะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติแค่ดาราหรอกอยู่ด้วยกันเองสังคมที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยควรให้เกียรติกันฮะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมเดี๋ยวเราตอนที่ว่า
ของขึ้นฮะ
เอาของขึ้นนี่ของขึ้นใช่ไหมของขึ้น
<laughs>
เออ
ต้องขอเข้าไปดูก่อนไหมเข้าไปตอบกลับเลย
ไม่นะคะ คือถ้าของหนูเนี่ย หนูก็จะไม่อ่าน แล้วก็ไม่ได้ตอบ ไม่ได้อะไรกลับ
อืมไม่ให้ไม่ใส่ใจไม่ให้ค่ากับใคร
ใช่ค่ะปล่อยผ่าน เพราะว่าเคยเจออยู่รอบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้คิดอะไรก็ปล่อย เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ไม่น่าจะมีตัวตนก็คือโรคจิต
อืม
ถ้าเราไปให้ความสำคัญเขา ไปตอบหรือไปด่าเขา เขายิ่งได้ใจ
อืม
อืม
อืมอ๋ออยากบอกอะไรเขาไหมคะพวกโรคจงโรคจิต
ฮะ โรคจิตเหรอ
อา
พอได้แล้ว
อาพอได้แล้ว
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะฝากบอกตอนปิดกล้องไปแล้ว
อ๋อเหรอ อาๆโอเคเนาะโอเค
ตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ